ครับพี่น้องครับทุกท่านกำลังอยู่คลิปอยู่กับคลิปที่สองของ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองครับพี่น้องเอาตามที่สัญญาไว้เนาะครับเนาะอันนี้ก็เป็นต้นกันต้นใดเนาะครับเนาะหมู่หนึ่งหมู่สองครับคุณพ่อสวัสดีครับผมกับแม่ผู้ใหญ่หมู่สองนะครับเนาะกับคุณพ่ออาวุโสประจำหมู่บ้านเฮานี่แหละครับ สิพาพี่พาน้องแห่กันเข้าไปทางในเด้อครับเด้อ <laughs> ครับผมขอบคุณครับแล้วก็น้องชูเนาะครับเนาะที่มาจากกรุงเทพพร้อมกับแฟนเพื่อนนี่แหละครับผม ครับผมแล้วก็กองยาวก็สิเริ่มยาวขึ้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องทีมงานเด็กน้อยเขาก็มีอีกเก้าพี่น้องเห็นบ่ครับ หนุ่มรอสาวสวยเนาะครับเนาะเดี๋ยว คลิปนี้เขาสิยาวกันไปเกินว่าเกินว่าเมื่อยพุ่นละพี่น้องครับ หน่อยแต่ว่ากับมวนนะครับเด้อคลิปนี้ครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเก็บภาพมวนๆกันครับผม ครับพี่น้องกันมากันมากหนาหลายตาเนาะครับเนาะผู้ใดที่อยู่อ่า บ้านเฮาบ่ได้ไปเที่ยวกับเพิ่นก็มาทุกคนอยู่ดอกพี่น้องนะครับเนาะมันมันเป็นประเพณีเป็นบุญสงน้ำประจำปีของหมู่บ้านเฮาครับผมพี่น้อง เชิญร่วมทำบุญนำกันนะครับเด้อพี่น้องทางไกลทางไกลทุกคู่ทุกคนครับพี่น้องดังคลิปแรกที่ได้ลงไปเนาะครับเด้อติดตามกันทั้งสองคลิปแล้วครับผมไปกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องผมทีมงานอีสานบ้านข่อยเองกับพาพี่พาน้องมาดักทางหน้ากองยาวแล้วก็ขบวนของหมู่บ้านเฮาแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะกับการสรงน้ำปู่ตาปู่ช้างประจำปีครับผม ใน เทศกาลสงกรานต์นะครับพี่น้องเนาะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนี่แหละครับ นำมาด้วยคุณแม่นายกเพิ่นและกับพวกผู้นำหมู่บ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง ครับคุณแม่นายกเป็นหัวขบวนมาเลยเนาะครับเนาะใส่เสียดอกลายเหลือง สดใสครับพี่น้องมื้อนี้ แจมแดงแจมชมพูสีฟ้านำ <laughs> เดี๋ยวหดขึ้นเดี๋ยวหดขึ้น <laughs> ดีครับคุณแม่ ผมผมถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอแม่ตามสบายเลยครับ ครับผมขอบคุณครับผม อ่าคุณแม่นายกมันก็ให้เกียรตินะครับพี่น้องนะ จ้าเอ๋สาวสวยดีจ้า ครับ พอผู้นำหมู่บ้านเพิ่นก็นำขบวนมาเก่าแล้วครับพี่น้อง
มาแมวแมว
ครับม่วนๆเด้อพี่น้องเด้อพุ่นละครับพี่น้องมากันเรื่อยๆแล้วครับ คลิปนี้ยาวอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้อีหยังนั่นขวดเขียวๆนั่น ครับอ้ายใหญ่เนาะครับพี่น้องเนาะ น้ำมนต์เนาะครับพี่น้องน้ำมนต์มาท่านเอาครับอ้ายครับผม ผู้บ่าวผู้สาวก็หลายพ่อประมาณอยู่ดอกพี่น้องบ่ถือว่าท่านขึ้นไปกรุงเทพเบิดครับพี่น้องข้าเจ้าก็ยังมาซอยกันอยู่นะครับเนาะ หัวขบวนก็ได้ไปพุ่นเลยเด้อพี่น้องเด้อเหลือฟังทางนี้แหละครับ เดี๋ยวนำไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ เขาได้มาลัดทางพี่แล้วนะเนาะครับ เออเอา
เอาผู้แหลกเลยล่ะ
เอาครับครับครับ
ไอ้ใช่สุขภาพแข็งแรงเจริญเจริญนี่นะครับ
น้อง น้องแจ้ว หดน้ำให้เนาะครับเนาะอ่าเอาครับครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับครับครับเจริญขายของมันมัน
ครับผม
เดี๋ยวจะไปแวะอยู่วันหลังอ่ะ
อ่าครับผมครับผมครับผมไปอุดหนุนกันนะ นะโรงเรียนคือเก่าล่ะครับกับร้านอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาความชุ่มเย็นกันไปเต็มที่เลยนะครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวเราดักอยู่กลางหมู่บ้านดีกว่าพี่น้องมันสิม่วนกว่าเด้อันนั้นก็เป็นศาลประจำหมู่บ้านเนาะครับเนาะเออเขาเอิ้นว่าหลักหมู่บ้านบ่เฮ้อคือบ่คำ อันนี้เขาเอิ้นอีหยังก่อนเฮ้อบ่คำนี่
ศาลหลักศาลหลักบ้าน
ศาลหลักบ้านแม่นบ่เขาเอิ้นหลักบ้านเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ แม่นอยู่ดอกคือครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งจะเข้า
ไปไปเลยนะครับ
ครับผม ครับผมพี่น้องโอ้ ไทบ้านมันก็ได้มาสงน้ำหลักหมู่บ้านประจำหมู่บ้านเขาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะพี่น้องที่เหลือก็ไปหาผู้สร้างท่านต่อไปละครับเหลืออีกประมาณ สามสี่ เชือกนะครับเนาะ ครับม่วนๆพี่น้อง สงน้ำศาลหลักบ้านแล้วก็ม่วนกันต่อเลยครับพี่น้องครับ เอาจึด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  โอ้ยใจมันหาวครับพี่น้องอยากม่วนอยากเฮียนมันก็เจ้าแท้แท้ครับผม โอ้ยอยากโดดเข้าไปมวนนำข้าเจ้าเด้พี่น้องมันน่ะสิบ่มีผู้เก็บภาพให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะเอ้า <laughs> ผู้ซอยครับผู้ซอยรุ่นไม่ไฟแรงเนาะ ครับพี่น้องผู้บ่าวบ้านเฮาเล่นน้ำกันเนาะครับพี่น้องเนาะมันก็สงกรานต์ดีๆนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> อ่าอ่า เอายาวกันพี่น้องบาดยาวสุดๆไปเลยครับผม เข้าละเล่นโดยความสุภาพพี่น้องเอ้ยบ่มีคำว่ามีเรื่องมีเล่าหรือว่ารุนแรงเกิดขึ้นเนาะครับพี่น้องเนาะเข้าใจกันดีเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องครับด้านหน้าของพี่ของน้องนี่ก็คือปู่สร้างอีกองค์หนึ่งเนาะครับเนาะคือว่าท่านหนึ่งเชือกหนึ่งจังไดกะ เว้าผิดเว้าถูกก็ขออภัยด้วยครับพี่น้องเด้อแนะนำมาได้ครับคันผมเว้าผิดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไทบ้านเฮาก็สิมาสรงน้ำหม้องนี้นะครับอ้าวคุณหมอนำทีมมาแล้วครับ คุณหมอนำทีมมาแล้วผู้แรกเนาะครับเนาะแล้วก็นี่แหละครับไทบ้านก็สิทยอยมาฟังนี่ล่ะพี่น้อง ซึ่งผมก็ได้มาลัดมาดักมาถ่ายให้พี่ได้น้องได้เบิ่งกันแบบ แบบค่อนข้างสิเต็มอิ่มจังน้อยอยู่ดอกครับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นมือส่งท้ายของไทบ้านกันแล้วครับผม คันสิบ่นอกเรื่องก็บ่ได้เลยเด้พี่น้อง <laughs> มันมีบักตองครับอันนี้เขาเอิ้นกระท้อนห่ออยู่ดอกมันหน่วยใหญ่มันล้นบ่ามันก็บ่สุกเต็มที่หรอกมันหังล้น ผมคิดว่าผมสิกินอยู่ได้ซั่นเด้อคือเพิ่นต่อยบ่ มันต่อยบ่เอา มันล้นนั่นเด้มันล้นผมก็เอาอันแล้วเนาะ ครับ มาครับตามที่เห็นนะฮะ ครับ กินพี่น้องบ้าน <laughs> กินได้เนาะครับเนาะต้องซ้ำทาไทยพี่ไทยน้องไทยบ้านเพิ่นมาสงปูสร้างเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ โอ้ บ่ผ่านครับบ่ผ่านพี่น้องมันต้อง มีน้ำซีอิ๊วขาวแล้วก็พริกเกลือเนาะครับเนาะ ครับ ไทบ้านก็ได้เริ่มทยอยกันมาแล้วเด้พี่น้อง เทิงเบิดสิมีสี่เชือก สี่องค์สี่โตปูสร้างนี่แหละครับพี่น้องเอิ้นจั่งใดก็เอิ้นเถอะเนาะ <laughs> เฮาบ่ได้มีเจตนาสิลบหลู่ดูหมิ่นครับพี่น้องอ่ะสิพาพี่พาน้องมาพ้อหม้องนี้แล้วก็อาจจะเป็นจุดสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะก็สิได้ไปปฏิบัติภารกิจต่อบาดเนี่ย ครับเป็นประเพณี ที่น่ายกย่องน่าชื่นชมแบบนึงเนาะครับเนาะพี่น้องทางไกลทางไกลครับผม เป็นภาพที่เห็นแล้วโอ้ยตื่นตันใจชื่นใจครับพี่น้อง เอา ซุ่มกองยาวยาวไปยาวไปก็ฮ้อมมาเนาะพี่น้องเนาะย่างเร็วก็บ่ได้มันบ่ถูกใจไว้โจเนาะครับเนาะ เออผู้สาวก็หลายเด้พี่น้องผู้บ่าวก็หลายทีมงานเฮาก็ยังมีเลยนี่ ครับพี่น้องครับขบวนกองยาวเฮา ก็ได้เคลื่อนขบวนมาเรื่อยๆแล้วนะครับเนาะเอาม่วนกันเต็มที่ครับพี่น้อง สายม่วนสายเมาสายเดียวกันครับร่วมด้วยน้องกองพี่เอกมาด้วยครับเด้อ อ่ะพี่น้อง ยาวกันเต็มที่ครับผม ครับน้องลาดครับน้องลาด หนึ่งในทีมงานเท่านี้แหละครับส่วนน้องปอยก็ เต้นม่วนเสือนเยาพุ่นล่ะครับ เอาครับพี่น้องมวนมวนกันที่มองนี่เหลืออีกจุดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะไปต่ออยู่บ่เฮาพี่น้อง <laughs> มีการขอเพลงห้ามกองเหย้าหยุดพร้อมเด้พี่น้องบ้านนี้ อ่าติดลมแล้วครับห้ามกองเหย้าหยุดพร้อมพี่น้อง <laughs> ครับครับให้ถ่ายรูปภาพนิ่งบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไปแคปเอา เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิแคปให้เดี๋ยวผมสิแคปให้นะเออเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว ครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตบาทคำแป๊บหนึ่งนะครับเด้อคลิปนี้เอาไว้ซ้ำอยู่นะครับเนาะสิถ่ายภาพให้ไทยบ้านก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายรูปไทยบ้านก่อนพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกเก้านะครับพี่น้อง จากใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ